โดดขึ้นรถมา ท่องเที่ยวชมเมืองสุขใจ คนโบราณเกาะคา หน้าตาเขาเป็นแบบไหน แอลกาดกองตา เลือกซื้อของฝากถูกใจ กาดมั่วครัวแรง ถนนวัฒนธรรมต้องไป เมืองที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนกล่าวขานมาแสนนาน กุกุฎนครเมืองวัฒนธรรมงามล้ำ เมืองล้านนา เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์ มาลวกไข่กินกัน น้ำพุฮ้อนอุทยานแจ้ซ้อน วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองมาล่องสะเปา ไปแอวขี่ช้าง ทำบุญงานสตกช้างไทย บุกป่าฝ่าดง ท่องเที่ยวลำปางสุขใจ รถมาถ้วยกาไก่ ของฝากเรื่องชื่อลือไกล อาหารหลากหลายอิ่มท้องอิ่มใจเพียบพร้อม ลำปางนา
ค่ะ
คำว่า Lampang Brand เนี่ยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าในโอกาสปลายปีนี้นะครับ เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ แล้วก็ลำปางเองก็คงจะต้องเปิดตัวนะครับลำปางนั้นในอดีตเราเคยเป็นศูนย์กลางภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ตอนบน ตั้งแต่อดีตเรามีการทำไม้นะครับ มีอะไรต่างๆ เรารุ่งเรืองเจริญก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยลำปางก็ยังเป็นศูนย์กลางอยู่นะครับการที่จะเข้าสู่อาเซียนเนี่ยเราก็ยังเป็นเส้นทางหลักที่จะขึ้นไปทางเหนือตอนบน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงมาทางตอนล่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นไปจีนตอนใต้หรือว่าพม่าลาวเนี่ย
ค่ะ
มาจากเชียงรายเชียงใหม่ต้องผ่านลำปาง จะลงไปกรุงเทพมาเลอินโดเนี่ยต้องผ่านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ลำปางมีความโดดเด่น แล้วก็เป็นที่รู้จักในระดับสากลเนี่ยเราคงจะต้องมาค้นหาการเป็นเอกลักษณ์ของลำปางนะก็เป็นที่มาของการที่เราจะมี
ค่ะ ค่ะ
Lampang Brand ขึ้นมาครับ
อืม ได้ได้เห็นแบรนด์ตรงนี้นะครับ โดยส่วนตัวนี่ผมผมค่อนข้างชอบนะ นะครับเอ่อเป็นข้อความที่สั้นๆ และมีความหมายนะครับลำปางนครแห่งความสุขนะซึ่งท่านผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นความสุขที่ต้องเอ่อคนลำปางต้องมีความสุขก่อนนะครับแล้วก็ความสุขตรงนี้ก็เป็นความสุขที่เอ่อที่จะมอบให้กับผู้มาเยือนด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นนครที่เอ่อคนลำปางคนท้องคนที่อยู่อาศัยก็มีความสุข คนที่จะมาเยี่ยมเยือนนะฮะก็มีความสุขนะครับ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ เราอยากให้หลับตานึกภาพสมัย ตอนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านเดินทางมารับตำแหน่งครั้งแรกนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก วันที่ หนึ่ง ตุลานะฮะถ้าท่านที่ไปร่วมงานเลี้ยงท่านจะเห็นว่าท่านผู้ว่าประกาศตรงนั้นเลยว่า จะทำลำปางเนี่ยให้เป็นนครแห่งความสุข นะครับ หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นตามมามากมายนะครับ สโลแกนที่ติดปากอยู่ตอนนี้คือแอวลำปางม่วนแต้หนานะครับ ก็มาจากคำคำท่านผู้ว่านั่นแหละครับ ที่พาไปแอวขุนตาลนะครับแอวขุนตาลม่วนแต้หนา
ค่ะ
แอวลำปางม่วนแต้หนานะครับ
ค่ะ
ก็เป็น คำพูดที่ติดปากกันมา แล้วก็มีกิจกรรม แต้มสีแต่งเมืองที่ท่านพยายามที่จะสร้างลำปางให้เป็นที่รู้จักนะครับ
ค่ะ นะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะคุณธานินทร์สุภาแสนนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่คุณวิสุทธิ์บัวชุมและก็ท่านรักษาการประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางคุณอธิชัยต้นกัญญานะคะที่ได้ให้เกียรติสำหรับการพูดคุยกันในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านสามท่านมากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เวียงนครลำปางเขลางลานนา โอลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์